สวัสดีค่ะโมบาย BNK48 ค่ะโมบายก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ เข้ามากด Subscribe กันได้ที่ช่อง Dailynews Live_TH ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลยกดเลยหมดเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ @Transport ค่ะทุกวันพุธเวลา 10:30 นเป็นต้นไปทาง Daily Live_TH นะคะวันนี้นะคะตาได้พาท่านผู้ชมค่ะมายืนอยู่บริเวณอุโมงค์รัชโยธินนะคะซึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดอุโมงค์อย่างเป็นทางการซึ่งภายในงานนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังได้ระเบิดไอเดียค่ะสั่งการให้กระทรวงคมนาคมนะคะไปสำรวจบริเวณแยกต่างๆภายในกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อจะก่อสร้างสะพานและอุโมงค์เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตจราจรภายในกรุงเทพมหานครค่ะ
ภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดงานใช้อุโมงค์ทางลอดแยกรัชโยธินเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2561 ที่ผ่านมาได้มีข้อสั่งการให้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรุงเทพมหานครเร่งรัดจัดทำแผนแม่บทการแก้ไขปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพและปริมณฑลให้แล้วเสร็จโดยเร็วโดยให้ครอบคลุมถึงการก่อสร้างสะพานและอุโมงค์ทางลอดผ่านทางแยกต่างๆที่มีปัญหาการจราจรติดขัดคับคั่งเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาภายใน 3 เดือนค่ะ จากข้อสั่งการดังกล่าวให้เริ่มแก้ไขปัญหาจราจรบนถนนรัชดาภิเษกซึ่งเชื่อมโยงกับอุโมงค์ทางลอดแยกรัชโยธินมีระยะทาง 45 กิโลเมตรจัดอยู่ในแนวของถนนวงแหวนชั้นในกรุงเทพ เป็นจุดศูนย์กลางด้านการค้าออฟฟิศที่พักอาศัยเพื่อให้รถยนต์ที่ใช้ถนนเส้นนี้ไม่ต้องผ่านจุดตัดทำให้รถไม่ติดสะสมต่อเนื่องทั้งนี้ถนนรัชดาภิเษกมีจุดเริ่มจากสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ผ่านสะพานกรุงเทพตัดผ่านถนนพระรามที่ 3 ถนนสุขุมวิทถนนเพชรบุรีถนนพระราม 9 ถนนลาดพร้าวถนนวิภาวดีรังสิตถนนประชาชื่นถนนกรุงเทพนนทบุรีสะพานข้ามพระราม 7 เข้าเขตอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีตัดกับถนนบางกรวยไซน้อยลอดใต้สะพานพระราม 6 เข้าเขตกรุงเทพรวมกับถนนจรัญสนิทวงศ์และมาบรรจบที่ทางแยกท่าพระ ปัจจุบันกรุงเทพมีทางแยกกว่า 500 แห่ง แนวถนนวงแหวนรัชดา มีจุดตัดทางแยก 28 จุด ก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดและสะพานเปิดใช้งานแล้ว 18 จุด เหลืออีก 10 จุดอยู่ระหว่างการก่อสร้าง 6 จุด และอีก 4 จุดยังไม่มีการตั้งงบประมาณศึกษาและก่อสร้างโครงการ อันได้แก่แยกเทียนร่วมมิตร แยกนางลิ้นจี่ แยกพาณิชยการธนบุรี และแยกบางขุนนนท์ซึ่งยังใช้สัญญาณไฟจราจร ขณะเดียวกัน สนข.จะนำโครงการสะพานข้ามเจ้าพระยา 11 แห่ง มารวมในแผนแม่บท แก้ไขปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สำหรับพื้นที่จุดตัดสี่แยกต่างๆ ที่กรุงเทพมหานครรับผิดชอบ ล่าสุดสำนักการโยธากทม ระบุว่ากรุงเทพมหานครได้ศึกษาเส้นทางถนนวงแหวนชั้นในรัชดาภิเษก 2 จุด ที่เตรียมก่อสร้างสะพานจุดที่ 1 โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนอง ความยาวรวม 1,950 เมตร และจุดที่ 2 อุโมงค์ลอดทางแยกแนวถนนรัชดาภิเษกราชพฤกษ์ระยะทาง 800 เมตร โดยทั้งสองโครงการจะแล้วเสร็จในระหว่างปี 2563 ถึงปี 2564 นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังศึกษาโครงการก่อสร้างถนนยกระดับบนอโศกมนตรีด้วย เนื่องจากบริเวณนั้นไม่สามารถทำเป็นอุโมงค์ทางลอดได้ เพราะมีแนวเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่ แต่ได้รับการคัดค้านจากประชาชนค่อนข้างมาก จึงชะลอโครงการไว้ แต่ยังไม่ได้ยกเลิกเสียทีเดียว
รู้ข่าวว่ามีการทุบสะพานก็คือตกใจว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ยังไงก็คือแต่พอทางเพจสีเขียวที่มีการบอกว่าจะมีการสร้างอุโมงค์ทดแทนแล้วก็ยังโอเครู้สึกอุ่นใจว่าทางรัฐบาลได้ช่วยบรรเทาในเรื่องรถติดนี้ไปหนึ่งเปราะค่ะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่อุโมงค์สร้างเสร็จ
พอจะมีการสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่ามีความกังวลมากว่ารถจะติดหรือเปล่าก็พอรู้ว่ามีการสร้างอุโมงค์เนี่ยก็รู้สึกว่าจะช่วยบรรเทาเรื่องรถติดได้เยอะมากครับก็ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นรัฐบาลรวมถึงทางด้านของรฟม.ที่สุดท้ายเนี่ยเร่งรัด นะครับที่จะทำให้ อุโมงค์เนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้เลยทันที
สำหรับการแก้ไขปัญหาจราจรอย่างยั่งยืนนั้น แนวคิดการทะลวงจุดตัดทางแยกทางเชื่อมต่างๆ ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะสั้น รองศาสตราจารย์ ดร.เกษม ชูจารุกุล คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมขนส่ง และจราจรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ให้ความเห็นว่าการก่อสร้างสะพานข้ามแยกและทางลอดอุโมงค์เพิ่มในกรุงเทพชั้นใน การันตีได้เลยว่าลดปัญหาการจราจรได้อย่างแน่นอน ทำให้รถวิ่งได้ตลอดโดยไม่มีสัญญาณไฟแต่ต้องพึงระวังเรื่องของการใช้ความเร็วเกิน อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นภาครัฐจะพยายามเข้มงวดกฎจราจร เพิ่มอัตราค่าจอดรถให้เพิ่มขึ้น เพื่อให้คนเลิกใช้รถและไปใช้รถไฟฟ้าแทน เพราะการยิ่งสร้างถนน สร้างสะพานและอุโมงค์ ก็เหมือนเป็นการเพิ่มพื้นที่การจราจร อีกไม่นานรถจะเต็มบนท้องถนนอีกเหมือนเดิมค่ะ
ท่านผู้ชมคะก่อนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe Daily Live_TH และติดตามรายการ @Transport ได้ทุกวันพุธเวลา 10 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะตั๊กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ